สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูและลัคนาธนูทุกทุกท่าน ช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงด้วยไพ่ยิปซี คลิปนี้ดวงรายเดือนชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีธนูดูได้ ลัคนาธนูดูได้ ช่อง YouTube Somma Taro ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ใครจะดูทั้งแบบลัคนาและแบบราศีควบคู่กันไปสองคลิปก็ดูได้ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นฟังเป็นไกด์ไลน์ ฟังเป็นแนวทางอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ เอาไปปรับใช้เอานะคะ แต่ถ้าอยากดูแบบเจาะจงดูดวงส่วนตัวได้ ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีราคาเริ่มต้น หนึ่งคำถามก็ดูได้นะทุกคน หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท สองคำถาม เจ็ดสิบแปด บาท สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท หรือ ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กติกาง่ายๆ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ แล้วก็โอนเงินส่งสลิปแล้วพิมพ์คำถามมาได้เลย ประหยัดบางคนไม่รู้จะถามอะไรมีคำถามเดียวก็ถามได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะโทรคุยก็ยี่สิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบ นาที สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นัดคิวได้วันต่อวัน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วย กดหัวใจให้ด้วยนะคะ และเทียนมงคลยังมีเหมือนเดิมนะ เทียนมงคลชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดเดือนละหนึ่งครั้ง เสริมดวงเสริมบารมี แล้วใครอยากได้วอลเปเปอร์ lock screen ก็ยังมีอยู่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะ สองร้อยสามสิบเก้า บาทเลือกได้สามอย่าง ไม่ต้องบวกเพิ่ม ไม่ต้องมาบวกเท่านั้นเท่านี้ ไม่ คุณจ่าย สองร้อยสามสิบเก้า บาทแล้วจบ อยากเสริมดวงเรื่องไหนบอกเรานะ เราดีไซน์ให้ เราออกแบบให้ เพราะฉะนั้นทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์มาได้ ชาวราศีธนูเหนื่อยนิดนึงเดือนนี้เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ อะไรที่มันวุ่นวายอยู่ตอนนี้เคลียร์ได้เคลียร์นะ อะไรเคลียร์ได้เคลียร์ อะไรจบได้จบ เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับความเครียดความกดดันน่ะมันเยอะ เหนื่อยนะไพ่อะเจ็ดไม้เท้าอย่างเงี้ย สิบไม้เท้าอย่างเงี้ย ภาระความรับผิดชอบเยอะ เหนื่อยหนักและหักโหม ขาดคุณไปแล้วที่ทำงานจะต้องสะดุ้งแน่นอน คือเหมือนคุณเป็นเสาหลักขององค์กรน่ะ คุณทำงานหนัก คุณรับภาระความรับผิดชอบเยอะ ในช่วงเดือนนี้ปริมาณงานเยอะเหลือเกิน อะไรอะไรก็กู อีหยังวะ อีหยังวะ อะไรก็กูอีกแล้ว เหนื่อยคนเดียวอีกแล้ว คุณคือความหวังของหมู่บ้านนะ คนราศีธนูคุณคือความหวังของหมู่บ้าน ต้องเหนื่อย ต้องสู้ ต้องเต็มที่ ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เก่ง ฉลาด ไพ่เนี่ยใครที่เป็นระดับผู้บริหารนะเหนื่อยเหมือนกันแหละเจ้านายก็จู้จี้จุกจิกแล้วยังต้องมาปวดหัวกับลูกน้องบริวารแล้วทำให้ตัวคุณเองกลายเป็นคนจู้จี้จุกจิกขี้บ่นช่วงนี้อารมณ์ร้อนง่ายอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายนะฮะพยายามจัดลำดับความสำคัญให้ถูกการเจรจาช่วงนี้เคี่ยวลากดินอยู่พอสมควรเหมือนกันมันไม่ค่อยอารมณ์อร่วยให้กับเราเลยเราก็สู้แล้วแต่มันสู้เรากลับซะอย่างนั้นเราสู้กับงานงานสู้เรากลับไม่เป็นไรเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จต้องสู้ต้องเต็มที่ถึงจะชนะคุณจะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้จบได้สะสางได้แต่บางคนบอกถ้าฉันเคลียร์งานนี้จบฉันลาออกนะลาออกได้นะ The Death คือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่การได้งานใหม่ที่ตอบโจทย์ตรงใจการได้รับข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ไพ่เนี่ยบอกว่าคุณให้อิสระกับตัวเองได้นะคะให้อิสระกับตัวเองได้ชีวิตเป็นของคุณชีวิตไม่ได้เป็นของใครดังนั้นอะไรที่คุณรักและอยากทำให้อิสระกับตัวเองได้อย่างเต็มที่คุณอยากทำงานที่มันไม่มีกฎมีกรอบมีกติกางานศิลปะงานที่ไม่มีถูกมีผิดงานที่ไม่ต้องตอกบัตรเข้างานเป็นเวลาแบบนั้นคุณทำได้หรือ อาชีพที่โดดเด่นช่วงนี้ อาชีพที่เกี่ยวกับงานขายงานขายช่วงนี้ก็คุณทำได้นะคือมันไม่ต้องมีใครมาบงการคุณน่ะ ไพ่ขายประกันโดดเด่นนะ ขายประกันโดดเด่นขายประกันได้ทำได้ The Death เนี่ยหากินที่เกี่ยวกับความเป็นความตายขายโลงศพขายดอกไม้จันทร์อาชีพที่เกี่ยวกับการจัดดอกไม้งานศพสัปเหร่ออย่างเงี้ยอาชีพที่หากินเกี่ยวกับความเป็นความตายโดดเด่นมากรวมไปถึงอาชีพที่เป็นนายหน้าขายประกันวางแผนทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะเชียร์นะชาวราศีธนูนะหรืองานที่เกี่ยวกับครีเอทีฟอะงานที่มันไม่ถูกไม่ผิดอะคุณชอบแบบนั้นช่วงเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าอยากหาอะไรที่มันไม่ต้องเหนื่อยมากแล้วมันต้องไม่จู้จี้จุกจิกกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่มันไม่ต้องมีคนมา judge หรือตัดสินอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ดีคุณไม่ชอบให้อิสระกับตัวเองงานที่มันเป็นงานอิสระ งานที่มันเป็นงานศิลปะ หรือใครที่ชอบค้าขายแบบนี้ก็ได้เช่นกันหรือไม่ใครชวนทำอะไรก็อาจจะได้รับข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ช่วงนี้มีโอกาสเดินทางนะเดินทางไปที่เก่าๆอ่ะโรงเรียนเก่าบ้านเก่าที่ทำงานเก่ามันเหมือนแบบเฮ้ยฉันขอไปตรงนี้หน่อยฉันคิดถึงอ่ะกลับไปเยี่ยมบ้านกลับไปหาพ่อแม่หรือเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันเป็นระยะเวลานานมีเกณฑ์จะได้เจอคนตกงานว่างงานมีโอกาสเข้ามานะถึงแม้ว่าการแข่งขันสูงแต่คุณมีโอกาสเข้ามามีเรื่องเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีคนโสดช่วงนี้เจ้าสำราญลันลา happy อยู่กับเพื่อนฝูงการกินการเที่ยว happy การให้รางวัลชีวิตตัวเองอะมองว่าดีเพราะว่าคนโสดช่วงนี้ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิกไม่ชอบให้ใครมาบงการแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมี แต่คุณจะเอาไหมแค่นั้นแหละ มองว่าคุณก็เปิดใจนะ ก็ดูน่าสนใจดี ไพ่หกถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของรักข้ามรุ่น รักต่างวัย อายุห่างกันหลายปี อีกกรณีหนึ่งนอกจากรักข้ามรุ่นรักต่างวัย ส้มมะมองว่าคุณมีโอกาสได้เจอคนรักเก่านะ คนรักเก่าไปไหนไม่รอด กลับมาง้อ กลับมาขอคืนดี กลับมาขอโอกาส อยู่ที่ตัวคุณ แต่มองว่าคุณสร้างกำแพงอ่ะ คุณยังไม่พร้อมเปิดใจกลับมาได้ แต่ทำให้ฉันเห็นสิ พิสูจน์ให้ฉันดูสิ อะไรประมาณนี้นะคะ ในกรณีที่มีคู่ บางคู่ปัญหาระหองระแหงกันมาเป็นระยะเวลานาน ความอึดอัด ความเครียด ความกดดัน มันไม่ได้ดั่งใจคุณเลยสักอย่าง บางคู่มีเกณฑ์จบ มีเกณฑ์หย่าไพ่ใบนี้คือการเลิกลาหย่าร้าง จะจบแบบเออบ้านใครบ้านมันก็ได้ หรือบางคนบอกว่าอ่ะทำข้อตกลงร่วมกัน จบแล้วเริ่มต้นกันใหม่ จบแล้วนับหนึ่งกันใหม่แบบนั้นก็ได้ แต่ไพ่มันดูสร้างกำแพงนะ เธอไม่ยอมฉัน ฉันไม่ยอมเธอ เธอก็ไม่ยอมเปลี่ยน ฉันก็ไม่ยอมเปลี่ยน มันไม่มีใครผิดใครถูกอ่ะ มันจะเหนื่อยนะคะ แล้วมันจะจู้จี้จุกจิกกวนใจ ความรักไม่ค่อยแฮปปี้นะ แต่ถ้าเคลียร์ได้จบได้แล้วเริ่มต้นกันใหม่ก็จะดีมากๆนะคะ ช่วงนี้ การเงินค่าใช้จ่ายเยอะมาก สิบไม้เท้า โอ้โห รวบทุกอย่าง ทุกอย่างที่เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านอยู่ที่คุณหมดเลยนะคะ ช่วงนี้การเงินอาจจะเก็บเงินไม่อยู่นะ แต่มันเก็บเงินไม่อยู่ไม่เป็นไร คุณเอาเงินไปใช้หนี้ คุณเอาเงินไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายได้ คุณหมุนเงินได้ทัน แค่นั้นก็ดีใจแล้ว โอเคปะ หมุนเงินได้ หมุนเงินทัน เคลียร์ค่าใช้จ่ายได้ ปิดหนี้ได้ จบเดือนนี้จะได้ใช้หนี้ เดือนนี้จะได้ปิดรายจ่ายต่างๆ โอเคดี ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยจนขาสั่นเลยแหละ แต่คุณสามารถทำได้ ส่วนอะไรที่มันเป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือย เกินเหตุ เกินความจำเป็น ช่วงนี้ก็เบาๆลงบ้าง นิดหนึ่งนะคะ แล้วจะมีรายได้แปลกๆ รายได้จากมรดกรายได้จากเงินประกัน ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเงินประกันนะ ประกันโควิด ประกันอุบัติเหตุ หรือประกันอะไรอย่างเงี้ย ถึงบอกว่างานประกันน่ะโดดเด่น แล้วคนที่ยังไม่ได้ทำประกันน่ะ ซื้อประกันสุขภาพ ซื้อประกันอุบัติเหตุไว้ คุณไม่ต้องกลัวพนักงานขายประกัน ส้มมะไม่ได้ขายประกันนะ แต่มองว่าช่วงเนี้ยคุณน่ะจำเป็นต้องใช้ประกัน เพราะฉะนั้นคุณซื้อประกันไว้ดีที่สุด เพราะเวลาคุณเจ็บป่วยขึ้นมา คุณจะได้ใช้ประกัน แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะที่พูดอะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของเนื้องอก ซีสต์ การผ่าตัด หรือไมเกรน เดือนนี้คุณจะได้ไปข้องเกี่ยวกับโรงพยาบาลบ่อย คุณจะได้เข้าโรงพยาบาลก็ได้นะ หรือตรวจเจอเนื้องอก ตรวจเจอซีสต์ หรือมีเกณฑ์จะได้ผ่าตัดต้องระมัดระวัง ส่วนใครที่ยกของหนักทำงานหนักนั่งนาน ปวดบ่าปวดหลังปวดไหล่ปวดเอว หรือก้มยกของหนักต้องระมัดระวังกล้ามเนื้ออักเสบหรือเอ็นอักเสบนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพ โลงศพก็ได้ ศพไร้ญาติอะ ทำบุญให้กับศพไร้ญาติอย่างเงี้ย บุญโลงศพนะ หรือทำบุญอุปกรณ์การแพทย์ ทำบุญกับโรงพยาบาลก็จะได้ช่วยต่อชีวิตต่อลมหายใจ ให้กับคนที่เขาเจ็บป่วย คนไข้อนาถา คนไข้ยากไร้ แบบนั้นก็ได้เช่นกัน และอีกประเด็นหนึ่ง ช่วงนี้เซนส์ค่อนข้างแม่น ลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเชื่อเซนส์หรือเชื่อลางสังหรณ์ได้ เดือนนี้จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จัดลำดับดีๆ เคลียร์สะสางจะได้ไม่เหนื่อยไม่หนักไม่หักโหม แล้วเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเคี่ยวลากดินนิดนึง งานเยอะนิดนึง พยายามหาเวลานอน หาเวลาพักผ่อนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ ใครอยากเสริมดวงด้วยวอลเปเปอร์มือถือ ใครอยากได้เทียนมงคล และใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ